ตั้งแต่ผ่าคลอดมาคือใส่กางเกงแม่เหล็กเก็บพุงตัวเนี้ยหน้าท้องที่หย่อนคล้อย หน้าท้องกระชับ
ก็คือพี่ใช้มาไม่ถึงเดือนการมันดีขึ้นนะคะพุงกระชับด้วยเส้นเลือดขอดก็จางลง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงพยาบาลบางปะกอก 9 International นะคะ วันนี้ Topslim ของเราก็ได้มาร่วมงาน Heart of Care ในที่โรงพยาบาลนี้กันด้วยนะคะ ข้างในจะเป็นยังไงกันบ้างไปติดตามชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธ Topslim แล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์หลักๆของเรานะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพจะช่วยเรื่องของลดไขมันลดพุง หรือว่าจะเป็นพวกเส้นเลือดขอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ได้ดีเลย เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ ว่าพวกเขาสนใจสินค้าตัวไหนกัน
สนใจเป็นกางเกงแม่เหล็กเก็บพุงอันเนี้ยืค่ะ
อ ม
ก็ใส่อยู่เนี่ยค่ะ 3-4 สัปดาห์ค่ะ
แล้วลดไปกี่นิ้วคะคุณพี่
4-5 นิ้ว พอใส่ปุ๊บคือเก็บพุงได้ดีมาก มันจะมีแม่เหล็ก 3 จุดตรงเนี้ยช่วยกระจายความร้อน
ค่ะ
วันนี้มาซื้อเลกกิ้งค่ะ พอดีพี่มีอาการปวดขาใช่ไหมคะ ปวดขาจากการยืนทำงานนานๆมาหาหมอให้แนะนำให้ทานยา
อืม
พี่ก็คือแบบมีปัญหาว่าแบบไม่อยากทานยาเยอะพี่ก็เลยไปหาตัวช่วย search เจอ Topslim อันดับแรก ก็คือคนที่มีปัญหาขาใหญ่เส้นเลือดขอดแล้วก็มีอาการปวดขาก็คือ Topslim ตอบโจทย์มากค่ะ